ก็ยินดีกลับมาที่ section สุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราสนทนาอยู่กับดรสุภะนะครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกังหันลมนะครับ ซึ่งทำงานอยู่ที่ wind farm ที่เวียดนามนะครับ ก็มาใน section สุดท้ายเนี่ยเราจะสนทนากันเรื่องเกี่ยวกับ Thailand Wind แล้วก็ Future Environment นะครับ ในอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตะกี้ รู้สึกได้ได้ได้กล่าวเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับกังหันลมมาบ้างแล้ว ทีนี้รู้สึกพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับไฮบริดมาบ้างแล้ว ไม่ทราบว่าไฮบริดเนี่ยลมเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับอะไรได้บ้าง อย่างเช่นว่าโซล่าหรือ wind ตัวอื่น หรือว่าพลังงานตัวอื่นบ้าง
ครับผมผมไม่ต้องใช้สไลด์นะครับรอบนี้
ครับได้เลย
ผมขออธิบายสดนะครับก็คืออย่างนี้นะครับ โครงการโทษทีพลังงานลมเนี่ยมันก็เหมือนพลังงานทดแทนชนิดอื่นๆจุดอ่อนของตัวพลังงานลมและโซล่าก็คือความต่อเนื่องในการผลิตถูกไหมครับ โซล่าเราจะมีเวลาผลิตในทั่วไปอยู่ประมาณ ต่อวันเนี่ยนะครับสามถึงห้าชั่วโมงแล้วแต่พื้นที่นะครับอย่างพื้นที่ที่เขาบอกว่าดีที่สุดในโลกในการผลิตโซล่าเนี่ยอยู่ในอินเดียนะครับก็คือ จริงๆแล้วมันไม่ได้ว่าแสงแดดเยอะแล้วก็จะดีอย่างเดียวนะครับ บางพื้นที่แสงแดดเยอะเมฆเยอะก็ไม่ดีนะครับ บางบางพื้นที่แดดร้อนพอถึงเวลามีเมฆเมฆมันก็ผลิตไม่ได้นะครับ มันก็เหมือนกันโครงการลมเนี่ยถ้าลมมันดีแล้วแรงบางช่วงแล้ว สมมุติว่าวันนึงไม่ใช่สมมุติเอาเรื่องจริงวันนึงมียี่สิบชั่วโมงเนี่ย ที่ที่ในโครงการที่เขาจะชอบและเห็นทั่วไปเนี่ยเขาอยากจะได้ลมอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยอยากให้ลมพัดอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมงที่มีแรงลมแล้วก็ต้องแรงพอสมควรทีนี้ผมก็ต้องพูดอย่างเดิมว่าเวลาเราพูดถึงลมเนี่ยเราอย่านึกอาจารย์เข้าใจว่าเราอย่านึกว่าเรานั่งอยู่แล้วลมแรงไม่แรงเราต้องมองไปข้างบนนะครับ โครงการลมในเมืองไทยเนี่ยเวลาเราก่อสร้างเนี่ยผมลืมเล่าไปตอนช่วงที่หนึ่งกับช่วงที่สองคือที่เราเจอปัญหาคือลมข้างล่างเราไม่แรงแต่ลมบนเราแรง นึกออกไหมครับเราเด็กๆเราเล่นว่าวนะครับบ้านเราเนี่ยเวลาเราเล่นว่าวเนี่ยเวลาเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยลมมันจะแรงเขาก็เรียกลมบนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเคยมีการก่อสร้างที่มีการพัฒนาที่ผมเห็นมีประสบการณ์ด้วยตัวเองก็คือที่ชัยภูมิเนี่ย มันต้องสร้างเสาสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอาจารย์ลองนึกภาพดูนะครับว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรขึ้นไปในกลางอากาศนี่สูงมากนะครับแล้วมันอย่าลืมว่าเครื่องมือในการติดตั้งเนี่ยก็ไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่มันก็จะมีข้อชดเชยคือ สูงมากต้นทุนในการผลิตหรือการการติดตั้งก็จะแพงแต่มันก็จะชดเชยด้วยลมข้างบนซึ่งในประเทศไทยเนี่ยขึ้นชื่อว่าโอเคในพื้นที่สูงนะครับ ผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์เรื่องการผลิตตัว ตัวตัวโซล่าตัวเล็กแล้วก็ตัวเขาใช้คำว่ากินลมต่ำแล้วกันภาษาชาวบ้านนะครับ
อ่า ใช่
ทำไงให้ ลมมันแรงพอสมควรทีนี้ ก่อนที่ผมจะมา อยู่ทำงานที่เวียดนามอ่ะผมเคยได้รับ เชิญให้ไปศึกษาโครงการลมในตามเกาะต่างๆในเมืองไทยอย่างเช่นโครงการที่ในเกาะพะลวยนะครับผมเข้าใจว่ามันอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์อยู่ใกล้ๆเกาะสมุยนะครับ
ใช่ใช่เกาะเต่า เกาะเต่า
ทีนี้ผมผมผมมีข้อเสนอแนะว่าเวลาเราพูดถึงโครงการพลังงานทดแทนแล้วก็ลมและโซล่าร์รวมทั้งอาจารย์พูดแบตเตอรี่เนี่ยผมว่าโครงการที่จะเหมาะสมที่จะใช้ผลิตเรื่องไฮบริดในประเทศไทยผมอยากให้เน้นตามที่ธุรกันดารก่อนที่เกาะที่ไกลกับชายฝั่งตรงที่เราไม่สามารถที่จะ สามารถลากเคเบิลไปได้และขณะเดียวกันตามเกาะต่างๆพวกนี้มันจะต้องมีทรัพยากรที่มันมี value ในการที่จะสร้างก่อนผมมาอยู่เวียดนามเต็มตัวเนี่ยผมทำโครงการให้กับ อี เอ หรือ Energy Absolute ผมใช้ชื่อเขาได้ไม่ไม่น่าจะผิดเพราะผมทำอยู่เราก็ไปพัฒนาโครงการ พลังงานทดแทนใช้คำว่าไฮบริดที่เกาะเกาะหนึ่งซึ่งห่างจากชายฝั่งไปใช้เวลาเดินทางโดยเรือประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงผมว่ามันน่าจะไกลกว่าเกาะสมุยเยอะนะครับการลากเคเบิลนี่ไม่คุ้มค่าในการลงทุนทางเศรษฐศาสตร์แน่แต่เป็นเกาะที่เป็นเกาะแห่งการท่องเที่ยว มีคนอยากไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางการไฟฟ้าเนี่ยผลิตไฟฟ้าขายโดยใช้ตัวดีเซลนะครับก็คือ
เกาะเต่าป่ะ
ใช้ generator น้ำมันนะครับแล้วก็มันก็มีภาวะต่อสิ่งแวดล้อมมันก็เลยไปเสนอโครงการรัฐบาลเนี่ย โดยให้ใช้โครงการลมประมาณหนึ่งเมกะวัตต์ นะครับแล้วก็ให้ใช้โซล่า เป็นเนื่องจากมันนี่พื้นที่มากก็เป็น floating solar เนี่ยไปลอยในสระกลางเป็นสระของน้ำเป็นเป็นเป็นใช้คำว่าอะไรเป็นบ่อน้ำดีกว่ากลางเมืองซึ่งเป็นน้ำใช้น้ำดื่มกินของชาวบ้านเนี่ยเราก็จะไปวาง floating อันนี้เสนอรัฐบาลนะครับแล้วก็ขายไฟในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ซื้อจากดีเซลเห็นไหมน่าสนใจถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็ทำได้นะครับก็คือเอามาผลิตผมก็เลยมองว่าโครงการในเกาะในเมืองไทยเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าจะต้องทำ
ครับ
wind ขนาดใหญ่นะครับ ตั้งตัว wind เล็กๆเนี่ยนะครับในเกาะต่างๆผมยกตัวอย่างเกาะพะลวยอาจจะมีเกาะเยอะๆอย่างเงี้ยในประเทศไทยแถวอย่างชายฝั่งอันดามันแต่ว่าต้องดูเรื่องแรงลมพอสมควรแล้วก็ไปตั้งโซล่าแล้วก็ผลิตขายโดยที่ตั้งโจทย์ว่ามันต้องต่ำกว่าน้ำมันดีเซลหรือเท่ากันนะครับตัวตัว gen ข้อดีของมันก็คือว่ามันสามารถช่วยเรื่องลดเรื่องมลภาวะนะครับแล้วก็ผมเรียนแล้วครับว่าต้นทุนต้องไม่แพงกว่าดีเซลถูกไหมครับมันก็ในเชิงเศรษฐศาสตร์มันก็คุ้มแต่ถ้าเรารวมด้วยกันสามส่วนก็คือ wind ผลิตตอนกลางคืนโซล่าผลิตไฟตอนกลางวันแบตเตอรี่ใช้เสริมตอนที่มันไม่มีไฟ ไม่มีไฟฟ้าใช้ถูกไหมครับแล้วก็เติมด้วย generator ด้วยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า generator เองก็จำเป็นถ้าเราไปตัด generator ออกก็ไม่ได้แต่ถ้าเรา combine สามส่วนด้วยกันแล้วเราใช้ generator ให้น้อยอันนี้โมเดลนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าคิดเองก็คือเราได้คำนวณแล้วแล้วก็เอาไปใช้ที่เรานำเสนอไปทางรัฐบาลเวียดนามในช่วงเมื่อสามสิบปีที่แล้วแล้วก็โมเดลนี้ได้เอาไปเสนอที่ เมืองทวายแล้วก็ที่รัฐโทษนะครับที่รัฐยะไข่แล้วก็เป็นที่ เมืองมะริดนะครับก็ให้รัฐบาลท้องถิ่นเป็นพิจารณาพอดีน่าเสียดายตรงที่ผมไม่ได้พัฒนาโครงการต่อเนื่อง ผมผมเองก็เป็นหนึ่งในผมก็คิดในเชิงกลยุทธ์ว่าถ้าจะช่วยเขาทำเนี่ยเราต้องมองให้ครบด้านแล้วก็ต้นทุนอย่าลืมนะครับไม่มีใครอยากจ่ายแพงกว่าถูกไหมครับ
ใช่
อย่างที่เขาชอบพูดว่าจ่าย แพงกว่าทำไมเพราะฉะนั้นก็ให้คิดว่าถ้าผลิตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าอาจารย์ถามผมก็เดี๋ยวผมตอบต่อไปก็คือเรื่องแบตเตอรี่น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายครับอาจารย์เจอต่อครับ
ครับทีนี้มองมองมองไปในอนาคตเลยว่า สมมุตินะครับกังหันลมนี้ครบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว มันมี หลักการหรือแผนยังไงในการ ในการ กำจัดหรือว่า อ่า modify ให้ให้ตัวกังหันตัวเนี้ย ไม่ใช้งานแล้วนะฮะมันเป็นขยะแล้วจะเอาไป ต่อ
ผมตอบง่ายๆเลยครับอันนี้ไม่ต้องคิดเลย
อืม
ตัว wind turbine มันไม่มีทางหมดอายุง่ายๆนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่อาจารย์พูดถึงมัน เนื่องจากตัวตัว wind เนี่ยมันเป็นตัวที่หมุนนะครับ เราเรียนรู้มาทั่วกันนะครับว่าอะไรก็ตามที่หมุนมันมีสึกหรอถูกไหมครับ
ใช่
ไอ้ส่วนที่มันต้องสึกหรอแล้วก็ส่วนที่จะต้องเสียแน่ๆก็คือไม่ใช่ตัวตัวแท่นตัว tower ถูกไหมครับ tower มันไม่เสียแน่ๆมันอาจจะผุแต่ถ้าเราเรามันเป็นเหล็กถูกไหมครับถ้าเราซ่อมบำรุงมันดีมันไม่พังไม่ไปไหนนึกออกไหมครับมันเป็นสนิมเราก็เกียร์เราก็ดูแลทาสีซ่อมบำรุงตัว tower ไม่พังอยู่อยู่จนทั่วอยู่ชั่วฟ้าดินสลายตัวที่มันอาจจะสึกคือตัวตัวที่เป็นตัว turbine ไอ้ตัวดิตัวที่เป็นตัวหมุนนะครับ
อ่าแบบ
ผมมีข้อเสนอง่ายๆเลยว่าเราเราเปลี่ยนเอาตัวเอาตัว nacelle นะครับตัวที่ผลิตไฟฟ้าเนี่ยเมื่อครบอายุมันแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเทคโนโลยีในอนาคตมันจะเล็กลงแล้วก็ดีขึ้นอันนี้เป็นหลักการนะครับมือถือนี่มือถืออันไหนที่มันจะใหญ่ขึ้นยกเว้นมันทำให้หน้าจอใหญ่ขึ้นมือถือมีแต่เล็กลงถูกไหมครับเทคโนโลยีมีแต่จะดีขึ้นแบตเตอรี่ในโทรศัพท์ก็เล็กลงถูกไหมครับแล้วก็โทรศัพท์ที่ที่ถูกมือมือถือต้องไม่แพงขึ้นแต่เนื่องจากไอ้โทรศัพท์หลายยี่ห้อมันต้องการมาหลอกล่อเราด้วยการบอกว่ามีอันนู้นดีมีกล้องดีชัดกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้าย Apple สิบสามถูกไหมครับแอบโฆษณาเขานิดนึง ราคาไม่ได้ขายว่าแพงกว่า Apple สิบสอง แปลกดีไหมครับว่าเทคโนโลยีมันทำให้ต้นทุนถูกลงเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าใน ยี่สิบห้า ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเฉพาะตัวด้านบนตัว nacelle โดยตัวมันเชื่อว่ามันจะเล็กลงนะครับแล้วผลิตพลังงานได้เยอะขึ้นนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนหมดแล้วไอ้ตัวเดิมที่เราเอาไปกำจัดซากทิ้งเนี่ย เอาไม่ต้องไปกำจัดซากทิ้งใหม่เลยครับเอามาภาษาชาวบ้านเรียกเอามาโมนะครับเอามา modify แล้วมาใช้ใหม่แล้วก็ใส่ของที่มันดีขึ้น
อ่า
เหมือนรถยนต์เนี่ยเคยเห็นใช่ไหมครับรุ่น antique รถยนต์เก่าเอามา modify ใส่เครื่องใหม่เหมือนกันเลยครับเอามาใช้งานใหม่ผมมองว่า generator หรือ wind turbine อีกห้าปีก็ยังใช้งานได้ครับเพียงแต่เปลี่ยนชิ้นส่วนที่มันใช้ไม่ได้ออกไปครับผม
ครับ
ครับ
มีคำถามที่ตอนนี้น่าจะฮิตมากแล้วผมคิดว่าท่านผู้ฟังหรือนักศึกษาอยากจะถามก็คือ พลังงานลมนะครับเป็นพลังงานสะอาดแต่ตัวที่จะเข้ามาใกล้เรามากขึ้นคือรถ อี วี กับแบตเตอรี่ ดรสุภาคิดว่าสามตัวเรื่องที่ผมพูดเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันได้ไหม
สามตัวมีอะไรบ้างครับ
มีแบตเตอรี่รถ อี วี แล้วก็พลังงานลมครับ
ก่อนผมจะไปตรงนั้นผมขออาจารย์นิดนึงนะครับขอขอพูดเรื่องแบตเตอรี่นิดนึง นะครับขอแชร์สไลด์เป็นเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เนื่องจากตัวผมเองอาจารย์เห็นภาพแล้วไหมครับ
ครับครับ
เนื่องจากตัวผมเองเนี่ยผมไปทำงานด้านแบตเตอรี่อยู่หนึ่งปีดังนั้นผมก็ยังศึกษาค้นคว้าต่อเนื่องแต่ก็อาจจะไม่ได้ทำโดยลงมือรายละเอียดนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ นะครับผมพูดนิดนึง เราจะพูดตัวหนึ่งซึ่งซึ่งภาษาของผู้ผลิต เราจะต้องรู้คือ L L C O E นะครับจะพูดง่ายว่าเราพูดภาษาไทยง่ายว่าเป็นต้นทุนการผลิตต่อหน่วยที่จะผลิตมาแล้วคุ้มไม่คุ้มนะครับอันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากสถาบันวิจัยของเยอรมันนะครับเขาก็บอกว่า เดี๋ยวนะครับผม เรียงสไลด์นิดนึง จอมันบัง เขาก็บอกว่าต้นทุนของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะลดลงแต่มันก็มีเรื่องที่แย้งกันนิดนึงก็คือว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็บอกมีปัญหาคือ ตัว rare earth คือแร่ที่หายากอย่างนี้ครับอย่าง โคบอลต์เนี่ยมันค่อนข้างหายากในขณะเดียวกันการวิจัยใหม่ๆก็พยายามจะหาต้นทุนหาวัตถุดิบหรือสารเคมีหรือแร่ธาตุที่เอามาผลิตแบตเตอรี่ได้ถูกขึ้นนะครับคือถ้าเราจะพูดแบตเตอรี่จะมองแค่เฉพาะนิกเกิลลิเธียมไอออนอย่างเดียวมันไม่ได้มันก็จะมี ลิเธียมฟอสเฟตผมไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวจะออกเคมีพูดง่ายๆว่ามันจะมีเขาเรียก recipe ครับที่เหมาะสมในการใช้แบตเตอรี่ปัจจุบันเนี่ยตัว solid state เมื่อตอนสี่ปีที่แล้วเนี่ยมันก็มองว่าแพงไม่คุ้มทุนแต่ปัจจุบันพอเวลาเปลี่ยนไปเทคโนโลยีเปลี่ยนไปก็บอกว่าตัวนี้น่าจะเหมาะขึ้นนะแล้วก็น่าจะเหมาะที่จะใช้แม้กระทั่งเทคโนโลยีของโรงงานที่จะผลิตแบตเตอรี่ปัจจุบันในประเทศไทยซึ่งมีการประกาศของบริษัทใหญ่อยู่คุมโคแม้กระทั่งปตทหรือ อี เอ หรือหลายบริษัทก็จะพูดถึงเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ใหม่ๆผมก็มีความเชื่อว่าตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยนะครับราคาเมื่อผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยอย่าลืมผมพูดย้ำเสมอว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับเชิงพาณิชย์นึกออกไหม commercial ถ้ามีการใช้งานเยอะแล้วก็มีการหาต้นทุนที่ถูกลงเนี่ย เราก็จะได้ตัวแบตเตอรี่ที่สมดุลเมื่อกี้ที่ที่อาจารย์พูดถึงมันเป็นอาจารย์พูดแบตเตอรี่น้ำกรดใช่ไหมครับ แบตเตอรี่น้ำกรดมันก็มีข้อเสียในเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ราคามันก็ไม่ได้ว่าแพงมากนะครับแต่อายุการใช้งานของแบตเตอรี่กรดก็เหมือนรถยนต์นะครับถ้าใช้แบตเตอรี่กรดก็อาจจะมีอายุอยู่ประมาณสัก สองสาม ปีก็เสื่อมแล้วแต่ในการในเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยแบตเตอรี่มีความเชื่อว่าสามารถได้ถึง หกพัน รอบ หกพัน รอบหมายความว่ามันไม่ได้พูดเป็นปีนะพูดหมายว่า
ไซ
ชาร์จเข้าชาร์จออกชาร์จเข้าชาร์จออกได้ หกพัน ครั้ง
ของ cycle
ผมยกตัวอย่างเรื่องนี้ง่ายๆมือถือนะครับ มือถือในปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ามันชาร์จได้นานขึ้นเนี่ยถูกไหมครับอาจารย์ใช้มือถือก็จะรู้ว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือมันมันยืดขึ้นพูดง่ายๆว่ามันมีรอบของ
ใช่
cycle ในการชาร์จเข้าชาร์จออกได้มากขึ้นแต่ถึงวันหนึ่งแบตเตอรี่พอชาร์จถึงจุดนึงผมเทียบง่ายๆแบตเตอรี่มือถือเราใช้ไปสองปีแบตเตอรี่เสื่อมนึกออกไหมใช้ไปปีครึ่งสองปีเหมือนกันนะแบตเตอรี่คือ
ใช่ใช่
ในการออกแบบปัจจุบันเนี่ยมีความเชื่อว่าสามารถใช้ได้ห้าปีถึงสิบปีแต่อาจารย์อย่าลืมว่ายังไม่มีแบตเตอรี่ตัวที่ว่าเนี่ยมีใครใช้ได้ถึงสิบปีด้วยเหตุผลว่าแบตเตอรี่เทคโนโลยีแบตเตอรี่เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีการพิสูจน์ไม่ได้ว่าเฮ้ยมันไปถึงจริงหรือเปล่านะครับทีนี้อาจารย์พยายามจะให้ผมเชื่อมไปถึงเรื่อง wind นะครับ
อ่าวินใช่
อ่าผมเชื่อมสามเรื่องเลยนะครับเรื่องโซล่าเรื่อง พี วี นะครับแล้วก็ พี วี กับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ wind นะครับ onshore แล้วก็ wind offshore นะครับ ถ้าผมตอบปัจจุบันนี้นี่ผมไม่ได้พูดเองนะครับนี่สถาบันการวิจัยของเยอรมันนะครับก็มองว่าอันนี้ผมชื่อ Fraunhofer Institute of Solar Energy System นะครับอยู่เยอรมันเขาก็วิจัยว่า มันเอ่อมันก็ต้องใช้เวลาจนถึง develop ถึงอีก ยี่สิบ ปีนะครับถึงจะเป็นราคาที่ตลาดเหมาะสมที่จะใช้ถ้าเป็นอายุผมอีกยี่สิบปีก็คงจะถึงนะครับแต่ตอนนั้นคงไม่อยากจะพูดว่าตะบันน้ำกินก็คงจะอาจจะรอจนถึงเห็นเทคโนโลยี วันที่มันจะใช้กันทั่วโลกแต่มนุษย์ก็มีความเชื่อว่าแบตเตอรี่มันจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตเมื่อกี้อาจารย์พูดเรื่อง อี วี พอดีผมก็มีโอกาสที่ได้ไปทำ คือ ไม่ได้ไปทำหรอกไปศึกษาเรื่องแบตเตอรี่ที่ใช้รถยนต์มันนี่เหมือนกันนะครับเพราะว่า คนที่ใช้รถ อี วี คือคนที่มีเงินถูกไหมครับสามารถที่จะรองรับเรื่องราคาต้นทุนเรื่องรถยนต์มันจะเป็นคนละเรื่องกันนะครับเพราะรถยนต์เนี่ยรถรถยนต์กับรถไฟฟ้าไม่เหมือนกันรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีชิ้นส่วนของอุปกรณ์น้อยกว่า
อืม
รถยนต์เพราะรถยนต์คำว่ายนต์เนี่ยจะมีอาจารย์นึกออกไหมครับเวลามันเป็นเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยจะมีนู่นนี่นั่นมี เขาเรียกอะไรมีลูกสูบมี
เยอะ
โอ้ย มีจูจานจ่ายแต่แบตเตอรี่เอาง่ายๆเลยครับทุกคนเคยอาจารย์มีลูกไหมครับอาจารย์เคยซื้อรถมอเตอร์ให้เด็กๆใช่ไหมครับ
แบตเตอรี่ อ่า อ่าครับ
มันก็มีไปข้างหน้ากับถอยหลัง
อ่า
มันไม่มีอะไรเลยแล้วมันก็ใช่ไหมครับมันก็จะมีระบบถ้าเป็นรถไฟฟ้ามันก็จะมีระบบอาจจะมีระบบหล่อเย็นของตัวแบตเตอรี่แล้วก็มีระบบเบรกระบายอากาศของความร้อนแบตเตอรี่แต่ที่เหลือคือ มันแทบจะไม่มีอะไรเลยนึกง่ายๆเลยว่าใครเล่นรถบังคับเนี่ยรู้เลยว่าง่ายมากเลยถ้าใช้เมื่อไหร่ใช้แบตเตอรี่เอามาใส่อย่างรถลูกผมสมัยเด็กๆเนี่ยผมทดลองเลยวิ่งเข้าวิ่งออกมันไม่มีอะไรมันมีแต่มอเตอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ผมตอบอาจารย์ก็คือราคานี้เป็นของปีนี้เลยนะครับสถาบันวิจัยก็บอกว่าแต่เนื่องจากเป็นของเยอรมันก็เลยคิดหน่วยเป็นยูโรนะครับเขาก็บอกว่าราคาของตัวตัวแผงกับแบตเตอรี่มันก็อยู่ต้นทุนตั้งแต่
ครับ
ที่เขาพูดว่า สามถึงสิบเอ็ด เซนอาจารย์ต้องเข้าใจว่ามันขึ้นกับไซส์ของโครงการถ้ายิ่งใหญ่ยิ่งถูกนะครับยิ่งเล็กยิ่งแพง
อ่า ครับ
สิบเอ็ด เซนก็ตกเป็นเงินบาทก็ตกประมาณสี่บาทถ้าสี่บาทค่าไฟบ้านเราก็สี่บาทถ้าพร้อมแบตเตอรี่สี่บาทขายสี่บาทนั่นหมายความว่ามันจะคุ้มอย่างที่ผมเรียนก็คือไปติดตามเกาะถูกไหมครับเอาแบตเตอรี่ไปติดในเกาะอย่างเงี้ยโอเคนะครับแล้วก็ต้องไม่มีฝนตกเพราะว่าทุกคนมักจะลืมว่ามีวันที่ฝนตกแบตเตอรี่ไอ้โทษที
ครับ
แผงโซล่ามันไม่ทำงานเพราะฉะนั้นก็ต้องมีตัว gen หรือตัวลมเข้าไปเสริมพอนึกภาพออกใช่ไหมครับ มีหลายคนบอกผมว่าเนี่ยผมเคยไปทำโครงการที่มะริดก็ปรากฏว่าเขาเหมือนระนองบ้านเราฝนตกฝนแปดแดดสี่ปรากฏว่าไปทำแล้วไม่ผมมองว่ามันไม่คุ้มทุนเพราะฝนมาตกครึ่งปีผมก็เลยบอกเขาว่า ถ้าจะทำคุณต้องใช้ generator ครึ่งปีแล้วคนขายมันขายไฟมันขายไม่คุ้มมันขายได้แค่ครึ่งปีครึ่งปีปิดเครื่องผมก็เลยบอกว่าถ้าผมจะคิดเงินต้องคิดหน่วยละประมาณสิบสองบาท
อ่า
เขาก็บอกโอเคนะน่าทำเลยสุดท้ายผมไม่ได้รันโครงการนี้ต่อนะครับเพราะเขาคิดค่าไฟใน มะริดหรือทวายเนี่ยตกหน่วยละสิบห้าบาทพอนึกภาพทางเชิงเศรษฐศาสตร์ออกใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าอยู่ขายได้แพงขนาดนั้นอยู่ไปผลิตตกหน่วยละสี่ถึงแปดบาทอยู่ก็ยังทำถูกไหมครับเพราะมันคุ้มนะครับแล้วก็ คำว่า photo photovoltaic นี่เข้าใจนะครับก็คือตัวแผงโซล่าขอโทษทีเมื่อกี้ผมพูดผิดขอโทษทีอันแรกนี่คือผลิตโดยมีแบตเตอรี่อยู่ประมาณสามถึงสิบเอ็ดเซนแต่ผลิตโดยแบตเตอรี่ขั้นต่ำถ้าใหญ่ก็อยู่ประมาณห้าเซน
อ่า
ห้าเซนก็เอาจุด ศูนย์ห้าคูณสี่บาทก็ตกประมาณสองบาทแต่อย่างนี้นี่เป็นราคาของค่าแรงในเยอรมันนะครับถ้าเป็นแถวบ้านเราผมก็เชื่อว่าถูกกว่าถ้าอาจารย์ดูตามตามสไลด์นี้ก็จะไล่ไปเลยว่าถ้าเขาก็ทำดูคำนวณให้ดูว่าผลิตต่อหน่วยเท่าไหร่ถ้าเอาแบตเตอรี่ไปใส่เท่าไหร่ไม่ใส่แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ทางเยอรมันสถาบันฟานโฮเฟอร์เขาคิดเขาเขาทำตัวเลขให้เทียบดูนะครับแล้วก็อีกสไลด์ถัดมาก็คืออันนี้ก็จะเป็นการมองว่าต้นทุนต่อหน่วยนะครับพอดีผมผมคิดว่าอาจารย์คงต้องถามผมเรื่องเรื่องนี้แน่ๆก็คือมองเป็นเรื่องว่าถ้าเอาแบตเตอรี่ไปใส่กับไม่ใส่ตกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้
ใช่ใช่
อย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่าอาจารย์มันเป็นตัวเลขที่ที่ทางสาร สถาบันวิจัยของเยอรมันเขาคิดคำนวณขึ้นมานะครับอ๋อโทษทีอันนี้ยังไม่รวมแบตเตอรี่ นะครับมองว่าในปีนี้ราคาเท่าไหร่ไหมครับว่าตัวเลขเขาคำนวณมาต้นปี สองพัน ศูนย์สองหนึ่ง แล้วเขาก็มองว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยตัว พี วี หรือตัวโซล่าเนี่ยมันตกหน่วยที่ประมาณต่ำสุดที่ประมาณสองเซนต์ก็คือ สอง จุดศูนย์สอง คูณสี่บาท ประมาณแปดสตางค์อ่ะครับเอ้ยโทษทีแปดสิบสตางค์โทษทีแปดสิบสตางค์
ไม่ถึงบาทนะฮะ
นะครับก็แปดสิบสตางค์ก็แปลว่าต่อไปค่าไฟเนี่ยถ้าเราผลิตด้วยพวกนี้จะถูกมากถูกไหมครับเขาเทียบไปเพื่อเราเห็นว่าเมื่อเทียบกับแก๊ส turbine สุดท้ายแล้วเนี่ย พลังงานทดแทนเนี่ยจะถูกกว่ามากเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยก็มีความเชื่อแล้วว่าพลังงานที่พวกเราใช้อยู่เนี่ยจะมาจากพลังงานทดแทนเป็นหลักอาจารย์ดูแล้วว่าปัจจุบัน wind เนี่ยครับ wind offshore onshore เนี่ยค่าไฟมันก็ถูกกว่า gas turbine อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ในการคำนวณอันนี้เขามองว่าต่อไปแก๊สมันจะต้องแพงขึ้นนะครับโอเค
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นการเปรียบเทียบไปเห็นตัวเลขในเชิงเศรษฐศาสตร์เท่านั้นเอง
ได้ได้ ครับ
นะครับ
พอเห็นภาพครับ
โอเค
ทีนี้
พอว่าเห็นภาพนะครับ
อ่าครับทีนี้เป็นคำถามเป็นเป็นอ่าหัวข้อสุดท้ายนะครับเพราะว่ามันจะเกินยี่สิบนาที อ่าเนื่องจากว่ามีมีท่านผู้ฟังที่สนใจแล้วก็ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นนักศึกษาด้วยนะครับอยากให้ดรสุภาพช่วยช่วย อ่าชักเชสว่า อ่าการเรียนรู้หรือการใช้งานหรือว่ามีแนวทางในการพัฒนาต่อด้านพลังงานสะอาดยังไงบ้างกับกับอ่านักศึกษารุ่นใหม่ เยาวชนรุ่นใหม่ของประเทศไทยที่ฟังอยู่ณตอนนี้ครับ
ครับ เอ่อผมผมเชื่อเลยนะครับว่า อาจารย์ถามผมผมว่าเทรนด์ของ อาชีพ แล้วก็อนาคตนะครับของนักศึกษาด้านวิศวกรรม ทั่วโลกเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวอยู่เรื่อง สองสาม เรื่องในที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องพลังงานซึ่งเรากำลังพูดถึงอยู่นะครับพลังงานสะอาดมีความสำคัญมากเกี่ยวกับทุกคนเพราะทุกคนจะลืมข้อแรกที่ผมพูดไปแล้วเรื่องภาวะโลกร้อนภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงโควิดนี้ทุกคนก็เชื่อว่ามันไม่ได้อยู่ดีมันจะมาเพราะ ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่คนก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ไวรัสออกมาทำให้เราลำบากแต่มีคนย้อนกลับไปว่าจริงๆไวรัสมันอยู่ในโลกก่อนเรานะเราเนี่ยมนุษย์เราเกิดมาแล้วก็ไปแย่งที่เขาแล้วก็ไปทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วไวรัสก็เลยมาสู่คนนึกออกไหมครับแล้วเราก็ไม่สนใจเราก็มองว่าเราจะไปฆ่าไวรัสให้ได้แต่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะอยู่ไงให้สมดุลกับโลกนี้เราก็ผลิตไฟฟ้าเราก็ผลิตโดยใช้ถ่านหินเราก็ผลิตโดยใช้แก๊สทำทำทุกอย่างอะนึกออกไหมครับเราก็ขุดออกมาผมเล่านิดนึงคุณพ่อผมเนี่ยทำงานด้านเหมืองแร่นะครับผมสมัยเด็กๆเนี่ยเข้าไปในเหมืองแร่เนี่ยเหมืองแร่เนี่ยกว่าจะขุดนึกออกไหมครับเอาดินลงไปเราขุดเราทำลายสิ่งแวดล้อมกันเยอะมากตัวผมเองไปทำงานเรื่อง oil and gas ในปตท.
ผมก็รู้ว่ามันขุดลงไปน้ำมันลงไปใต้ดินเราสร้างเราสร้างภาวะให้กับ มลภาวะให้กับโลกเยอะมากทีนี้นักศึกษารุ่นใหม่เนี่ยแม้กระทั่งอาจารย์สอนเรื่องคณะสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมไม่ได้มองว่าคณะสิ่งแวดล้อมเป็นคณะที่จะเรียนต่างหากอย่างเดียวผมมองว่าสิ่งแวดล้อมเป็นคณะวิชาที่ทุกวิชาจะต้องเรียนจะต้องมีในหลักสูตรเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมการที่จะมองทุกอย่างเนี่ยต้องเริ่มจากมองสิ่งแวดล้อมก่อนมองตัวเองก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็นวิชาเลือกถ้าผมเป็นอาจารย์บรรจุในหลักสูตรนักศึกษาทุกคนจะต้องเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องต่อมาคือการเอาเทคโนโลยีมาช่วยลด อาจารย์พอนึกออกไหมครับพอมีโควิดทุกนักศึกษานึกออกโควิดขึ้นมานะครับคนเราต้องไม่ปะปนกันไม่ปนเปื้อนกันจะต้องอยู่ห่างกันเทคโนโลยีใหม่ที่จะก้าวขึ้นมาแทนเทคโนโลยีที่ทำให้คนเนี่ยสามารถทำงานได้สะดวกมากขึ้นแล้วก็มันก็จะเกี่ยวกับเอ๊ะแล้วเกี่ยวอะไรกับพลังงานพลังงานจะจำเป็นครับ คุณอยู่ในบ้านคุณโดน isolate ผมอยู่เวียดนามผมโดนกักตัวมาสามอาทิตย์สี่อาทิตย์แล้วนะครับเพราะว่าเวียดนามล็อกดาวน์ไม่ให้คนออกถ้าไม่มีไฟฟ้าจ่ายอยู่ไม่ได้ ถูกไหมครับอยู่ได้ไงแอร์ก็ไม่มีอากาศก็ไม่มีหายใจคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้นะครับผมก็มองว่ามันเชื่อมกันหมดไม่ได้พูดเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวการเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมและการเรียนรู้เรื่องอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งจำเป็นเรียก ไอ ที หรือเทคโนโลยีเป็นเรื่องจำเป็นที่จะใช้งานเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์จำเป็นต้องเอาเทคโนโลยีมาช่วยให้ชีวิตสะดวกขึ้นและ safe ขึ้นฉะนั้นเนี่ยมัน combine กัน สามสี่ อย่างด้วยกันนะครับพลังงานก็ต้องใช้อย่างคุ้มค่าพลังงานสะอาดพลังงานผมไม่อยากใช้คำว่าพลังงานทดแทนนี่ภาษาไทยชอบใช้คำว่าพลังงานทดแทน
ใช่
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า green energy นะครับ
อ่า
ผมผมผมคิดว่าผมตอบตรงนี้ก็คือมองไปข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อว่านักศึกษาด้านพลังงานที่พยายามศึกษาการใช้พลังงานทดแทนเนี่ยจะมีประโยชน์อย่าเพิ่งคิดว่ามันจบแค่โซล่าหรือลมนะครับแล้วก็ที่มีอยู่ผมเชื่อว่ามันจะพัฒนาถึงขนาดที่ว่า เราสามารถที่จะเอาพลังงานคลื่นนะครับมีคนคิดแล้วนะครับว่าเอาคลื่นเนี่ยที่มันพัดอยู่นี่อะไรก็ตามที่มีการ movement อยู่เนี่ยหรือมันมีอยู่ในธรรมชาติดึงมันออกมาใช้นะครับอย่าปล่อยให้มันผ่านไปผมว่าเวลาเราพูดถึงพลังงานที่มาจาก clean energy เนี่ยให้กลับไปที่จุดเริ่มต้นตอนที่โลกเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันมาจากไหนถูกไหมครับมาจากแสงอาทิตย์มาจากสายลมแสงแดดพวกนี้สร้างพลังงานให้เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าเราไม่มีแสงแดดเราคงไม่มีน้ำมันใช้ถูกไหมครับเราไม่มีอะไรต่างๆพวกนี้มันไม่มีหรอกครับที่อยู่ดีเนี่ยต้นไม้มันเจริญงอกงามขึ้นมาได้โดยปราศ
ครับ
คิดดูว่าดาวที่มันมืดๆมันก็อยู่ไม่ได้ถูกไหมครับ ครับผม
ครับก็ขอขอบคุณดรสุภาพนะฮะวยวยรัตน์นะครับ
ครับ
ที่มาให้ข้อมูลแล้วก็แนวความคิดดีๆให้กับท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทั้งใน วิทยุ เอฟ เอ็ม มอ นะครับแล้วก็ที่ติดตามชมในแฟนเพจนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับเราหวังว่าถ้าเกิดผมมี ไอเดียหรือว่าจะสอบถามก็จะเรียนถามไปที่ท่านดรสุภาพแล้วก็วันนี้เป็น section สุดท้ายแล้วนะครับก็ใน section ต่อไปใน อี พี ต่อไปทางที่วิทยุ เอฟ เอ็ม ก็อาจจะเราฟังด้านพลังงานทดแทนอีกครั้งนะครับขอบคุณท่านดรสุภาพมากครับที่ให้ความรู้วันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์มนตรีและขอบคุณผู้ฟังทุกท่านและอาจารย์คณะอาจารย์ทั้งหลายครับขอบคุณมากครับ
ผมครับ
สวัสดีครับ